สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aim to Earn นะครับก็จะเป็นช่องที่จะรวบรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ nft GameFi Play to Earn แล้วก็โปรเจกต์ Blockchain ต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงตัว เจ็ด เกม nft นะครับที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ได้มีการเปิดหน้าเปิดตานะครับมาให้มาพูดคุยกันกับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปในลักษณะนี้ยังไง สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับก็ต้องบอกก่อนอื่นที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับสำหรับใครที่จะตัดสินใจลงทุนในเกมไหนอะไรยังไงเนี่ยก็อย่าลืมทำการศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับก็ในส่วนของตัว เจ็ด เกม nft ที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับเกมแรกเลยที่ผมจะนำมาพูดคุยกันก็คือตัวเกมโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Sandbox นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าตัว Sandbox เนี่ยเป็นเกมที่มีกระแสโด่งดังมากๆนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนาะแต่ทีเนี้ยตัวเกมจริงๆเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดมาให้เล่นกันนะครับก็จะมีแค่ในส่วนของตัว Alpha Test Season หนึ่งนะครับที่ได้มีการเปิดให้เล่นกันในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจริงๆตอนนี้มีให้ทดลองใช้นะครับในส่วนของตัวที่เป็น Game Maker กับตัว Vox Edit นะครับที่ผู้เล่นเนี่ยผู้ที่ใช้งานตัวแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถเข้าไปสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไอเทมต่างๆในตัวเกมแล้วก็ ตัวระบบเกมใน land ของตัวเองได้นั่นเองนะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นในลักษณะของภาพเอ่อ box ภาพ voxel นะครับคล้ายๆกับตัวเกม Project Minecraft นะครับเป็นลักษณะที่เรียกว่า แปด บิตนะครับเดินไปเดินมาได้นั่นเองนะครับก็ตัวเกม nft เนี่ยไอตัวเกม Sandbox เนี่ยได้พัฒนาอยู่บน chain Ethereum นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยกำลังจะมีการ bridge ขึ้นไปบนตัว chain Polygon นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีลักษณะของการขายที่ดินด้วยนะครับซึ่ง land เนี่ยจะมีจำกัดทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ land เท่านั้นนะครับจะมีการจัดประมูลขายออกไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อกันได้บนตัวแพลตฟอร์มของเขานั่นเองครับ เกมถัดไปนะครับที่มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็มีชื่อว่า League of Ancients นั่นเองนะครับก็ตัวเกม League of Ancients เนี่ยเป็นเกมในลักษณะของ MOBA นะครับหรือที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันก็คือตัวเกม Dota ทู นะครับ League of Legends หรือในอย่างในมือถือก็จะเป็นเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะมีในลักษณะของการเอ่อเล่นเป็นห้า วี เอส ห้า นะครับสามารถเล่นไม่ว่าจะเป็น Free to Play ก็ได้นะครับหรือสำหรับใครที่มีตัว nft ของเขาซึ่ง nft ของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัว skin นะครับที่สามารถไปสวมใส่กับตัวละครของเราได้เนี่ยก็จะสามารถเล่นในลักษณะของตัว Play to Earn แล้วก็ได้ผลตอบแทนจากการเล่นเช่นกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยปัจจุบันได้มีการเปิดขายในส่วนของตัวแคปซูล Alpha กับ Beta แคปซูลไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีการเปิดในส่วนตัว Marketplace ขึ้นมาในอนาคตนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นเต็มอ่ะในช่วงของปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็เป็นเกมที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าผู้พัฒนาของตัวเกมเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอดีตเอ่อเป็น e-sports player นะครับในส่วนของพวก Dota ทู แล้วก็ League of Legends นั่นเองนะครับก็เขาเรียกว่ามีเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงละกันมาทำการพัฒนาตัวเกมให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีแผนที่จะไปสู่ในส่วนของการเป็นเกม e-sports ในอนาคตด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ในเกมถัดไปนะครับ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Spider Tanks นะครับ ก็เป็นเกมในกลุ่มของตัว chain ของ Gala นะครับ Gala เนี่ยเป็นค่ายเกมค่ายใหญ่มากๆเกมหนึ่งนะครับ ที่สำหรับสำหรับใครที่ได้มีการติดตามมาก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะเห็นว่า Gala เนี่ยมีการขาย node ออกไปเนี่ย ซึ่งราคาเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปถึงเป็นหลัก node ละหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัวเกม Gala ไอตัวเกม Spider Tank เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มโปรเจกต์ของตัวเกม Gala Gala Games นั่นเองนะครับ ก็ตัวเกม Spider Tanks เนี่ยเป็นลักษณะของ Brawler MOBA นะครับ ก็คือเป็นสาม versus สาม นะครับ เอ่อสามคนต่อสู้กับผู้เล่นอีก สาม คนนั่นเองนะครับ ก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถซื้อนะครับตัว nft ในส่วนของตัวรถถังอาวุธสิ่งปลูกสร้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว land ด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อใช้ในการอัปเกรดตัวละครของตัวเอง แล้วก็ต่อสู้เพื่อให้ได้รางวัลเป็นในลักษณะของ Play to Earn กลับมานะครับ ในปัจจุบันเนี่ยตัว Gala Game นะครับยังอยู่ในระหว่างของการพัฒนานะครับ ทีเนี้ยตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นนะครับบนตัว พี ซี แล้วก็ระบบ Mac โอ เอส นะครับ ก็ตัว nft เนี่ยสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้แล้วบนแพลตฟอร์มของตัว Gala เขาเองนะครับ สามารถเข้าไปดูบนเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ในเกมถัดไปที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า My Neighbor Alice นะครับ อันนี้ก็จะแหวกแนวมานิดนึง เป็นเกมในลักษณะของการทำฟาร์มปลูกผักนะครับ มีภาพที่ค่อนข้างน่ารักมากๆนะครับ ในสไตล์ที่เล่นเพลินๆเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวเกมเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของตัวระบบปลูกผักของเขาเอง มีในส่วนของตัวระบบสัตว์เลี้ยง ระบบการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ระบบการตกปลา แล้วก็มีในส่วนของตัว quest ที่สามารถทำกับ npc ได้ก็จะได้รับรางวัลเป็นตัวเหรียญอลิสของเขานะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเอ่อ community ของเขานะครับ ก็ตัวเกม Neighbor Alice My Neighbor Alice เนี่ยเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากหลายหลายโปรเจกต์นะครับ หลาย ๆ เกม ตั้งแต่ตัวเกม Animal Crossing นะครับเป็นเกมทำฟาร์มชื่อดังเนาะ ในส่วนของตัวเกม Minecraft ที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเขาเรียกสร้างนู่นสร้างนี่นะครับ แล้วก็เกมของ Star Stardew Valley ที่เขาเรียกว่าเป็นเกม Open Ended คือสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีสิ้นสุดสามารถเล่นกันได้เพลินๆนั่นเองครับ แล้วก็มีเกมอื่นๆอีกมากมายที่เขาเอามาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ผลักดันในการสร้างตัวโปรเจกต์ My Neighbor Alice นั่นเองครับ ก็ตัวเกมนะครับจะเป็นในลักษณะของตัว Multiplayer Open World นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนๆกันได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีแผนที่จะ port ลงตัว Steam ด้วยเช่นกัน แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะครับว่าในส่วนของตัว Steam เนี่ยจะสามารถเอาเข้าไปเล่นได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่ามีกระแสข่าวมาว่าตัวระบบเกม Steam เนี่ยเขามีการต่อต้าน Anti ในส่วนของตัว nft เกมนะครับ เกมถัดมานะครับก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Big Time นะครับ ก็เป็นเกมในลักษณะของ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับที่ถูกพัฒนาโดย Big Time Studio นะครับก็เป็นค่ายเกมที่เขาเรียกว่ารวบรวมนะครับอดีตผู้พัฒนาเกมที่มีประสบการณ์นะครับมาจากค่ายเกมใหญ่ๆหลายค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวค่ายเกม อี เอ Blizzard Epic Games Blizzard อี เอ Game แล้วก็ Riot นะครับ ก็ตัวผู้พัฒนาเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำเกมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเกม Fortnite God of War Call of Duty แล้วก็ Overwatch นะครับ ทีนี้รูปแบบของตัวเกมนะครับก็จะเป็นในลักษณะของการจับทีมผจญภัยนะครับไปในช่วงเวลาต่างๆนะครับเพื่อที่จะร่วมกันเคลียร์ภารกิจในช่วงเวลานั้นๆ แล้วก็ทีนี้รางวัลจากการเล่นเนี่ยก็จะได้มาเป็นตัว nft นะครับที่ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถนำไปแลกเปลี่ยนซื้อขายกันบนตัว Marketplace ของเขานะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ไปซื้อขายเนี่ยก็จะสามารถเอามาอัปเกรดตัวละครของเราได้เช่นกันนั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียดการเล่น gameplay ต่างๆของตัว Big Time เนี่ยยังไม่ได้มีออกมาให้เห็นกันมากนักนะครับแต่ทีเนี้ยเราจะต้องคอยติดตามกันบนเว็บไซต์แล้วก็โซเชียลมีเดียของเขาอีกนะครับว่าเขาจะมีการปล่อยอะไรที่น่าสนใจออกมาเนี่ยให้เราทำการเรียนรู้กันเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็สำหรับเกมถัดไปนะครับก็มีเกมเป็นเกมที่มีชื่อว่า Illuvium นะครับก็เป็นเกมที่เรียกว่า Triple A เลยนะครับมีกระแสที่เขาเรียกว่าโด่งดังมากๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยได้มีการพัฒนามาแล้วในตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขามีแผนที่จะปล่อยออกมาให้เราเล่นกันน่ะในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองนะครับแล้วเกม Illuvium เนี่ยเป็นเกมยังไงนะครับก็เป็นเกมในลักษณะของตัว Open World นะครับผู้เล่นเนี่ยสามารถออกไปสำรวจโลกสำรวจดาวต่างๆ ได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆสร้างทีมเพื่อไปตะลุยดาวได้นั่นเองนะครับตัว Illuvium เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือในส่วนของตัวกราฟิกของเขานั่นเองนะครับที่พัฒนาบน Unreal Engine โฟร์ นะครับทำให้กราฟิกของเกม Illuvium เนี่ยสวยงามมากๆ ไม่น้อยหน้ากับเกมเกรด Triple A อื่นๆ ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เกมสุดท้ายนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Sidus Heroes นะครับก็เป็นเกมในลักษณะของ Turn Based อาร์ พี จี นะครับที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถรวบรวมตัว Sidus nft Heroes ต่างๆ เพื่อเข้ามาสร้างทีมของตัวเองแล้วก็ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ในในในตัวเกมได้นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยตัวเกมเนี่ยได้มีการเปิดขายตัว nft ของเขาแล้วนะครับสามารถไปแลกเปลี่ยนซื้อขายกันบน OpenSea ได้นะครับซึ่งราคาตัว nft ของเขาเนี่ยค่อนข้างมูนมากๆเลยเช่นกันนะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมในลักษณะของสองเหรียญนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเหรียญ Sidus แล้วก็เหรียญ Senate นะครับและทีนี้ในในปัจจุบันเนี่ยตัวเกมนะครับเขาจะมีเปิดในส่วนของตัว demo นะครับให้เราอ่ะสามารถเข้าไปทดลองเล่นนะครับบนเว็บไซต์ของเขาได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเดินสำรวจสั้นๆนะครับแล้วก็ต่อสู้เป็น turn based กับตัว คู่ต่อสู้ที่เขามีให้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นกันได้ก่อนก็อันนี้จะเป็นการสรุปนะครับตัว เจ็ด เกม nft ที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีเกม nft เนี่ยที่น่าสนใจมากๆ ระดับ Triple A เนี่ยออกมาหลายรายหลายเจ้ามากๆเลยนะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้พัฒนาเกมรายใหญ่ๆเนี่ยก็ได้มีการประกาศนะครับเปิดตัวออกมาว่ากำลังลงทุนนะครับลงมาในตลาดของเกม nft กันแล้วนะครับก็ทีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยน่าจะเป็นปีที่เขาเรียกว่ามีอะไรน่าสนใจมาให้เราเนี่ยได้ศึกษาได้เพิ่มเติมได้ลองไปเล่นกันอีกมากมายเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมเนี่ยทำเกมเอ่อทำการรีวิวตัวโปรเจกต์เกม nft ตัวโปรเจกต์ไหนเกมไหนอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปออกมาต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ